สวัสดีจ้า วันนี้จะมาผัดไก่ ผัดไก่ตะไคร้ <laughs> ผัดตะไคร้ไก่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย มื้อนี้สิแกล้งฝรั่ง ทำเผ็ดๆ จ้ะ เห็นบ่ แดงบ่ ตำตะไคร้ใส่กระเทียมพี่น้อง ใส่กระเทียม ใส่พริกแห้ง ใส่กระเทียมหลายๆ ยายอรชอบกินกระเทียมจ้ะ เนี่ย จะแกล้งฝรั่งทำเผ็ดๆ ดูฝรั่งจะกินได้ไหม ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ก็จะผัดไก่ พริกลงไปเลยค่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันหลายนะจ๊ะ เพราะว่าจะบ่ค่อยกินน้ำมันหลายนะจ๊ะ ใส่เพราะหอมๆ นะจ๊ะเนาะ คั่วพอหอมๆ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยจ้า ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็รสดี น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่จ้า เป็นตาแซ่บปะจ้า บลูเบอร์รี่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องมึงเนี่ย บลูเบอร์รี่อันนี้เขาบ่แม่นบลูเบอร์รี่ป่าเด้จ้ะ เขาเจ้าปลูก เขาเจ้ามีสวน ใหญ่ คุณสาบอกว่าโอเคอยู่จ้ะ <laughs> ก็สิเผ็ดเติบอยู่ดอก น่าจะเผ็ดเติบอยู่นะ อร่อยจ้า มาเด้อ อร่อย